ครับ สวัสดีครับ สหายนักหกทุกท่านนะฮะ พบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปหมากรุกไทยนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำมานานละวันนี้ลองซะหน่อย วันนี้พอดีมี เล่นหมากรุกกับเพื่อนนะฮะ แล้วก็เจอแต้มนี้ แต้มที่ โดยพื้นฐานก็คือการไล่ ด้วยม้าเบี้ยผูก แต่ว่าทรงเนี้ย หลังจากที่ลองถอดดูแล้วเนี่ยมันมีแต้มเข้าทำที่ลูกค่อนข้างแปลกใหม่นะครับ คำถามเลยผมโพสไว้ในที่ซุ้มหมากรุกออนไลน์แล้วถามว่า ขาวเดินก่อนนะครับ จะลุกจนได้เร็วที่สุดกี่ทีเดินนะฮะ ก็คือว่าไล่ดีหนีดีที่สุดด้วยนะครับ จนในกี่ทีไล่กี่ทีหนีเรามาดูกันดีกว่าครับ ถ้า เราเคยชินกับรูปเดิมๆนะครับ คือว่า ถ้าเราเอามาเข้าไปก่อนนะครับ ที่เราเข้าใจกันก็คือเอามาเข้าไปก่อนใช่ไหมครับ ไม่ผิดครับ อย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับผมจะลองทดสอบให้ดูเลย1ทีละ1ทีหนี2ทีไล่2ทีหนี3ทีไล่3ทีหนี4ทีไล่ใช่ไหมครับ4ทีหนี5ทีไล่5ทีหนี ครับพอ5ทีหนีเนี่ยเราก็จะคุ้นกับรูปเดิมละคือว่า เราสร้างรูปเสร็จแล้วที่เราคุ้นเคยกัน ครับ5ทีไล่5ทีหนีเข้ารูปเดิมเข้ารูปมาตรฐาน6ทีไล่ นะครับ6ทีหนีขึ้นมา แล้วก็ตามสูตรครับเบี้ยลุกก่อน7ทีไล่ คุณหนีไปตาไหนก็แล้วแต่ ทางสุดท้าย8ทีไล่ ครับถ้าเราไล่แบบเดิมๆนะครับเราจะเห็นว่าเราจบที่8ทีไล่แต่เรามาดูแต้มใหม่กันดีกว่า แต้มนี้ไม่ถึง8ทีไล่ครับ ยังไง เอาใหม่เลยนะครับ อันดับแรกเลยเราเดินม้าเข้าไปก่อนครับเราไม่ไปล็อกตรงนี้ละ เราจะมาล็อกตรงนี้แทน เห็นไหมครับม้าล็อกไว้เนี่ย กันไม่ให้ขุนติดเบี้ยได้ด้วยใช่ไหมครับ1ทีไล่ไปละ ก็ต้องหนีกลับไปเข้ามุม ใช่ไหมครับ เบี้ยมาครับ เห็นไหมครับ2ทีไล่ขุนก็มา ทีที่3จะเห็นว่า จะต่างจากรูปเมื่อกี้คือว่า เมื่อกี้ม้ายืนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับรูปเมื่อกี้ แต่รูปเนี้ย ทำให้เบี้ยไม่สามารถจะเข้าไปได้ในตานี้ คือมันไม่จำเป็นต้องไปถึงตานี้นะครับมาตรงตานี้ได้เลย ทีที่3เห็นไหมครับ3ทีหนีเข้าไปทีที่4ก็จะมาแบบนี้เลย โอ้โหอะไรยังไงกันเนี่ย4ทีไล่เข้ารูปนี้แล้วครับ เอ๊ะก็ยังงงๆใช่ไหมครับ ลุกเลยครับ นะครับปกติเราจะใช้ตรงนี้ลุกใช่ไหมครับ ลุกไปเลยครับ5ทีไล่5ทีหนี ม้าไม่ต้องโดดไปกับม้าแล้วม้าพร้อมลุกจวนได้เลย6ทีไล่โอ้โหสวยงามมากครับแต้มนี้ มานั่งถอดดูเราเห็นแต้มใหม่ครับ สุดยอดจริงๆครับรีเพย์อีกทีหนึ่ง ใช่ไหมครับ ปกติเราจะไล่กันอย่างนี้ใช่ไหมครับ นะครับคุ้นเคยแล้วก็อาจจะเดินเบี้ยมาเข้ารูป บางทีเราเดินแล้วอาจจะเป็นทีอีกด้วยซ้ำ ใช่ไหมครับ มันก็จะ ลักษณะนี้ก็จะนานก็ นานหน่อย8ทีไล่แต่ก็จนเหมือนกัน แต่นี้แต้มที่ดีที่สุดเนี่ยหลังจากที่เรามานั่งถอดกันใหม่เนี่ยจะเห็นว่าแต้มนี้มันเล่นได้เหมือนกัน มาลุกเข้าไป เบี้ยเข้ามาเลยครับ เบี้ยเข้าไป ไหมครับไม่จำเป็นต้องเข้าไปถึงขุนด้วย ม้ามายืนรอ ขุนออกเบี้ยตีได้เลย ใช่ไหมครับ เหมือนกันเลย จังหวะการเตรียมตัวก่อนเข้าทำเนี่ยมันค่อนข้างต่างจากรูปมาตรฐานที่เราเล่นกันอยู่ อันนี้เป็นรูปที่เล่นจากเกมจริงนะครับไม่ได้แบบเป็นรูปที่เราตั้งขึ้นมาเองนะเป็นรูปที่เล่นจากเกมจริง แล้วก็ยังไม่น่าจะเคยเผยแพร่ที่ไหนนะครับ โอเคครับผม สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดไปนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่กับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ